กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับแอดมินนะคะ ขอบคุณทาง เอฟ ซี ใหม่และ เอฟ ซี เก่าที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนเนาะ คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิง และใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะคะ ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะพี่น้องจ๋า แนวทางตัวเลขก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ เป็นเรื่องปกติ เป็นเรื่องธรรมดานะคะ มีขึ้นมีลง มีเข้ามีออกปะปนกันไปเนาะพี่น้องจ๋า แอดมินก็จะพามาสรุปแนวทางฮานอยโค้งสุดท้ายนะคะเนาะพี่น้องจ๋า กิจนะคะ เก้าสี่ นะคะ ก็หลุดไปนะคะ ตัววิ่งมาเนาะ สี่ ส่วนล่างนะคะ ศูนย์หก นะคะ ก็หลุดไปนะคะ ตารางกำลังวันเข้านะคะ ศูนย์หก ส่วนพิเศษนะคะ ก็ เก้าสาม นะคะ เก้าสาม ก็เข้าชุดเน้นชุดชอบเข้าชุดเด่นนะคะ ส่วนล่าง แปดสาม นะ แอดมินเอา สี่แปด นะ หลุดนะ เสียดายมากเลย ตารางกำลังวันเข้านะคะ แปดสาม น้อยปกตินะคะ หกแปด นะคะ เข้าเต็มๆนะคะ ตัวเน้นตัวชอบ เก้าสี่ ก็หลุดไปนะคะ พี วี ของเรานะคะ สามหนึ่ง เนาะ ก็หลุดไปนะคะ สี่หก ก็หลุดนะคะ ตารางกำลังวันมานะคะ สรุปแล้วก็มาสองน้อยนะคะ เลขน้อยมาก โอกาสเข้าก็ยากมาก โอกาสหลุดก็ง่ายสุดๆเนาะ แนวทางมาก็ถือว่าโอเคแล้วเนาะพี่น้องจ๋า โอเคนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ เราก็มารับชมของวันที่ ยี่สิบหก กันเลยจ้า วันที่ ยี่สิบหก นะคะ สำหรับชุดเด่นนะคะ ชุดเด่นเนี่ยแอดมินให้เด่นไปที่ เจ็ด นะคะ เด่นไปที่ เจ็ด กับ สี่ นะ เด่นไปที่ เจ็ด กับ สี่ นะคะ อืม ก็จะมี อ๋อ สี่เจ็ดเจ็ดสี่ นะคะ สี่แปดแปดสี่ หกเจ็ดเจ็ดสี่ นะคะ หกเจ็ดเจ็ดสี่ แล้วก็จะเป็น เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดนะคะ ส่วนเจ็ด กันนะคะ กันก็จะเป็น แปดหนึ่งหนึ่งแปดนะคะ ห้าศูนย์ศูนย์ห้านะคะ สองเก้าเก้าสอง เก้าศูนย์ศูนย์เก้านะคะ ก็อย่าลืมนะคะ มีหกศูนย์เนาะ สองหก อันนี้เก้านะคะ เก้าเจ็ด ถ้ามาคู่นี้อาจจะมานะคะ เหมือนเมื่อวานสี่เก้าสี่หกเห็นไหม มาคู่กันจริงๆนะคะ ตัวที่แอดมินชอบนะคะ ก็จะเป็นชุดเด่นหมดเลยนะพี่น้อง ชุดเด่นหมดเลยนะคะ ชุดกันนะคะ ก็จะมี อืม เพิ่มเติมนิดนึงนะคะ หนึ่งศูนย์เนาะ ส่วนกันเบิ้ลนะคะ กันเบิ้ลก็จะมี สี่สี่ ห้าห้า เจ็ดเจ็ดนะคะ สำหรับท่านใดนะคะ อยากเข้าห้องละอยากเข้าเรียนนะคะ เรียนคณิตศาสตร์นะคะ ก็อย่าลืมแอดกันเข้ามานะคะ มีบวกลบคูณหารให้เรียบร้อยนะคะเนาะพี่น้องจ๋า แนวทางทูบนะคะ ก็มาเต็มๆเหมือนกันนะคะ แนวทางทูบเข้าทุกวันนะคะ S O D A S A นะคะ แปดแปดศูนย์ห้านะคะ เก้าเก้านะคะ ดอเด็กเนาะ นะ ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะ ฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ สาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแอดมินนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง อยู่ด้วยเฮงกันทุกวันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะ กราบสวัสดีจ้า